สวัสดีสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมมาดูซีทีวีและงบน้อยอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดสุ่ม Freefire อีกแล้วนะครับในกิจกรรมใหม่ของมันนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นได้กันหรือยังนะครับ แต่ผมเพิ่งไปเติมเพชรมาเมื่อกี้เองนะครับ เราจะมาสุ่ม lucky กันเลยนะครับ มาเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยผมจะสุ่มอันนี้ก่อนนะ แล้วผมว่าจะไปสุ่มอันนี้ต่อนะครับ ถ้ามันเพชรไม่หมดก่อนผมมาสุ่มอันนี้ต่อนะครับนะเรามาสุ่มนี้ก่อนเนาะ เอาละเราไปสุ่มกันครั้งแรกเลยครับ ไป ไม่ต้องถามยืนยันเลย ขอให้ได้ผมอยากได้คาตานะนะครับ คาตานะดิ โอ้โห โปรไฟล์ครับ ไม่เป็นไรครับเอาต่อครับ ขอคาตานะเถอะ คาตานะ คาตานะแล้วจะไปสุ่มอย่างอื่นเลย คาตานะ โอ้โห ไม่ครับ ปืนครับมาต่อครับ ต่อครับ เอาละ ได้เลยต่อครับ ได้อะไร ขอเป็นท่า โอ้โห ปืนอีกแล้วครับ เปิดต่อครับ อ่ะ เปิดต่อ ขอให้เป็นคาตานะเถอะ โอ้โห ล่มครับ นะ ต่อ ต่อเลย อะไรต่อครับ คาตานะ อันนี้ก็ได้ครับ นี่ก็ได้ นี่ถือว่าก็เท่อยู่นะครับ โอ้ เท่อยู่ เท่อยู่ ต่อครับ ต่อ สี่ร้อยกว่าเพชรแล้วนะ ต่อแล้วคาตานะ โอ้โห ท่าดอกไม้ครับ โอเค ขอให้ได้คาตานะ คาตานะ คาตานะ โอ้โห คาตานะไม่ได้ครับ ได้ตัวละคร อ่ะ ก็หมดไปหกร้อยกว่าเพชรนะครับ คาตานะครับ โอเคนะ ทั้งหมดครับ หมดไปพันกว่าเพชร <laughs> แล้วก็เหลือเก้าร้อยกว่าเพชรนะครับ น่าจะหมดไปสองพันกว่าหรือพันกว่านั่นแหละนะครับ เออ นะ ประมาณนั้นแหละนะครับ เหมือนกับมัน มันล็อกไว้หรือเปล่าวะ <laughs> อีกอันหนึ่งอันนี้นะครับ นะ ผมจะมาสุ่มนี้ต่อนะ อ่ะ ห้าครั้งนะครับ ไปเลย จะได้อะไรไปดูกันครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ของเกลืออีกแล้ว โอ้โห เกลืออีกแล้ว เกลืออีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ดูครับ ดูมันทำกับผม อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เกลืออีกแล้ว เอ้ย โอ้โห ดูมัน ดูมันทำ อีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามีตังค์แล้ว โอ้ ดูอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เกลือรัวๆ ทั้งหมดก็หมดไปแล้วครับ ไม่เห็นจะได้อันนี้เลยอะ โอ้โห อยากได้อะ โอ้โห ไว้ ไว้จะมาสุ่มต่อนะครับ อันนี้ถ้ามันไม่หมดเขตก่อนนะ อีก ยี่สิบแปด วันครับ โอ้ย อย่ากลัวครับ อีก ยี่สิบแปด วันเลยนะครับ นะ เดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มต่อนะ เหลือกับหนึ่งร้อยกว่าเพชรนะครับ เหลือไว้นะครับ เหลือไว้ทำทุนต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่จะมาเปิดอะไรเล่นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรละนะครับ จะร้องไห้แล้วตอนนี้นะครับ <laughs> ดังหมดแล้วอ่ะ งั้นก็บ๊ายบายนะครับ ผมจะไป stream ต่อแหละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ